คลิปนี้นะครับ เราก็มาส่งกำลังใจให้ทางอาจารย์ช้างกันนะครับ เมื่อ 30 นาทีที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ได้เข้าไปเจอใน Facebook หน้าเฟซของอาจารย์ช้างมิวสิคชัยภูมิ ซึ่งทางอาจารย์ช้างเพิ่นก็ได้ลงไว้เนาะครับ รถเพิ่นก็ได้เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นรถแห่ น่าสิเป็นรถแห่หน่วย 2 ครับ หน่วย 12 ล้อเนาะครับ เพิ่นก็ได้เกิดอุบัติเหตุ เพิ่นก็ได้ขอโทษขออภัยทางเจ้าภาพเนาะครับ ซึ่งก็ได้มีบรรดาพันธมิตรรถแห่เนาะครับ ก็ได้เข้าไปเม้นส่งกำลังใจกันเยอะแยะมากมายเนาะครับ อย่างเช่นก็มีทางอ้ายบ่าวผู้ไทยสตูดิโอเนาะครับ ก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนเด้อครับ ทางอาจารย์สัญญาซาวด์ชัยภูมิ อาจารย์สัญญาก็เป็นมือมิกของรถแห่สาวน้อยหน่วย 2 นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ครับ ก็มีทางรถแห่กบซาวด์เนาะครับ เพิ่นก็ไปส่งกำลังใจ ทางหม่องซาวด์เพิ่นก็ได้ส่งเข้าไปแห่เข้าไปให้กำลังใจกันเนาะครับ ซึ่งเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็บ่ได้อยากให้มันเกิดปัญหาแบบนี้เนาะครับ เพิ่นก็ได้ขอโทษขออภัยไปทางเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน ซึ่งอาจารย์ช้างเนาะครับ ก็เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศเนาะครับ สำหรับรถแห่เครื่องเสียง พันธมิตรทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทางแฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็รู้จักกันดีเนาะครับ ก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ช้างครับ ซึ่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบใดก็เฮาก็จั่งค่อยไปติดตามทางหน้าเฟซอาจารย์ช้างเนาะครับ เพิ่นก็น่าสิออกมาชี้แจงว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดจากอิหยัง เป็นแบบใดจั่งใดเนาะครับ เฮาก็ส่งกำลังใจครับ ส่งกำลังใจไปให้อาจารย์ช้างครับ พันธมิตรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง พันธมิตรของเสี่ยนนท์ผู้เฮ็ดเครื่องเสียงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฤดูกาลที่มานี่เนาะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ ส่งกำลังใจไปให้อาจารย์ช้างกันครับ